ป่วยของแอนอังคณาทิมดี อดีตนางแบบดารา แล้วก็อดีตนักร้องวงมะนิลาบาซิเลียนวัย 52 ปีนะคะ ซึ่งเราก็ได้ติดตามอาการของเธอกันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ
ค่ะ
ฝนเองก็ได้ไปเยี่ยมเธอที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ไปพูดคุยกับพี่แอนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเธอก็ยังคงสามารถพูดคุยได้นะคะ
ค่ะ
คล่องค่ะ เธอบอกว่าจริงๆแล้วที่มีข่าวออกไปนะคะ เธอป่วยเป็น ด้วยอาการตับอักเสบเลือดจาง
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำในช่องท้อง นี่คืออาการที่คุณหมอบอกเธอนะคะไม่ได้มีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดขั้นรุนแรง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ ก็มีการเจาะน้ำออกจากช่องท้องแล้ว แต่ว่ายังคงปวดท้องอ่อนเพลีย แล้วก็รับประทานอาหารไม่ค่อยได้ค่ะ แล้วก็ถ้าพูดมากๆก็จะเหนื่อย แต่ว่าเธอยังสามารถเดินไปเข้าห้องน้ำเองได้นะคะ
อ๋อคือถ้าเดินในระยะสั้นๆ
ใช่ค่ะแพทย์ยังคงให้รักษาตัวดูอาการอยู่ในโรงพยาบาลอย่างไม่มีกำหนดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังขอบคุณทุกความช่วยเหลือที่เข้ามาด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้หลังจากที่โต๊ะข่าวบันเทิงออกข่าวไปค่ะ ก็มีคนช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลเข้ามา
ค่ะ
มากบ้างน้อยบ้างนะคะ บางคนก็ส่งมาให้ 100 บาทก็มี
โอ้เป็นน้ำใจนะคะ
ใช่เธอก็บอกว่าเธอซาบซึ้งมากค่ะ แล้วก็บอกว่าไม่ได้มีงานมา 3 ปีแล้ว เงินเก็บที่เก็บเอาไว้เนี่ยก็เริ่มหมดไป แล้วก็ทำธุรกิจขาดทุนหลายต่อหลายครั้งด้วยนะคะ ท่านไหนที่อยากจะช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลคุณแอนค่ะ ก็ยังสามารถส่งกันมาได้นะคะ ที่ชื่อบัญชีอังคณาทิมดี เลขที่บัญชี 013-2-22-040-9 ธนาคารกสิกรไทยนะคะ ส่วนอาการล่าสุด
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เองเพิ่งโทรศัพท์ไปสอบถามมาก็เห็นว่าอาการยังคงที่เหมือนเดิมนะคะ
อืมค่ะเรียกว่าถ้าทานอาหารได้มากขึ้นก็คงจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะแต่ว่ากำลังใจดีนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆในวงการเองก็
ค่ะ
คอยผลัดกันไปเยี่ยม
ค่ะคือพอทราบข่าวแล้วเราก็ให้กำลังใจกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ